มีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่พบบ่อยคือสีของ Dipso ใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะดูจากตรงนี้เลยนะคะหลักๆเลยเนี่ยพื้นผมของลูกค้าส่วนใหญ่จะมีอยู่ด้วยกันสามระดับคือเลเวลสี่เลเวลสี่คือผมที่ยังไม่เคยทำสีมาก่อนส่วนเลเวลเจ็ดคือสีที่ผ่านการฟอกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือทำสีมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งเลเวลเก้าคือพื้นผมที่ผ่านการฟอกอย่างน้อยสองครั้งนะคะจะได้เลเวลเก้าในชีวิตจริงเราเนี่ยจะมีลูกค้าอยู่สามประเภทนี้ก็คือสามระดับนี้นะคะสี่ เจ็ด เก้าคือพื้นผมของลูกค้าที่เราใช้เป็นพื้นฐานในการเลือกสีเลยนะคะว่าเราจะเลือกสีแล้วเลเวลไหนลงกับพื้นผมระดับไหนข้อสองนะคะวิธีการเลือกสีนะคะเช่นสมมุติว่าลูกค้าอยากได้สีโทนเขียวหม่น เอ็ม จี Misty Green คือโทนเขียวหม่นเขียวหม่นก็จะมีสามเลเวลเห็นไหมคะแต่ข้อสำคัญเลยเราต้องดูจากพื้นผมลูกค้าก่อนเป็นหลักอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะเลเวลสี่เลเวลเจ็ดและเลเวลเก้าเรามาดูช่องนี้เลยค่ะลูกค้าเลือกสีนี้เห็นไหมคะ Misty Green คือสีเขียวช่องนี้อ่าช่องนี้เราดูแค่ช่องนี้พอ ถ้าลูกค้ามาพื้นผมระดับสี่นะคะลูกค้าก็จะได้เบอร์ สี่ทับสองหนึ่ง ก็คือน้ำตาลกลางประกายเขียวหม่น แต่ถ้าลูกค้ามาระดับเจ็ดคือเบอร์ แปดทับสองหนึ่ง บลอนด์สว่างประกายเขียวหม่น แต่ถ้าลูกค้ามาพื้นผมเลเวลเก้าลูกค้าจะได้เบอร์ สิบสองทับสองหนึ่ง สีบลอนด์พิเศษประกายเขียวหม่น สำหรับช่างทำผมนะคะในร้านซาลอนทั่วไปอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมสี Dipso นะคะถึงมีแค่สามเลเวล สี Dipso เนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ง่ายช่างทำผมไม่ต้องสต็อกสินค้าในร้านเยอะเราจึงออกแบบมาแค่สามเลเวลวิธีการที่ทำให้สี Dipso เนี่ยใช้งานได้หลากหลายคือการ up level และการ down level เห็นไหมคะมีสามเลเวลเราจะใช้สีเลเวลแปดเป็น base นะคะในการ up และ down up คืออะไรนะคะถ้าเราใช้สีเลเวลแปด หนึ่งส่วน เราใช้สีเลเวลสิบสอง สามส่วน เราจะได้สีเลเวลสิบเอ็ดแต่ถ้าเราใช้สีเลเวลแปด หนึ่งส่วน เลเวลสิบสอง สองส่วน เราจะได้สีในเลเวลสิบ แต่ถ้าเราใช้สีเลเวลแปด หนึ่งส่วนเลเวลสิบสอง หนึ่งส่วนเท่ากัน เราจะได้สีในเลเวลเก้า อันนี้คือการ up level ส่วนคำว่า down level คือลงไปที่เลเวลสี่ใช้สีเลเวลแปดเป็น base เช่นกันเลเวลแปด หนึ่งส่วน เลเวลสี่ สามส่วน เราจะได้สีเลเวล สาม ถ้าเราใช้สีเลเวลแปด หนึ่งส่วน เลเวลสี่ สองส่วน เราจะได้สีในเลเวลสอง แต่ถ้าเราใช้สีเลเวลแปด หนึ่งส่วน เลเวลสี่ หนึ่งส่วนเท่ากัน เราจะได้สีในเลเวลหนึ่ง อันนี้คือ down level และนี่คือการใช้สีของ Dipso Ultimate Color Lotion เห็นไหมคะ ง่ายและประหยัด